แต้ว ณฐพร โชว์สวีทไม่หยุด ไฮโซณัยป้อนขนมกลางร้านอาหาร นับวันความหวานก็ยิ่งทวีคูณขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวแต้ว ณฐพร เพราะตั้งแต่เปิดตัวกับหวานใจไฮโซณัย ประณัยอย่างเป็นทางการในทริปเที่ยวทะเลที่ภูเก็ตกับเพื่อนแก๊งเฟอร์บี้ท่ามกลางดราม่าต่างๆนานาไม่หยุดไม่หย่อนแต่เจ้าตัวก็ขอเมินอีกทางเมื่อกลับมาถึงกรุงเทพทั้งคู่ยังควงกันไปดินเนอร์ปล่อยภาพสวีทออกมาอย่างต่อเนื่อง และความหวานของทั้งคู่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีท่าทีที่จะหยุดนะคะเพราะว่าล่าสุดนางเอกสาวควงหวานใจไฮโซณัยไปดินเนอร์อีกครั้ง พร้อมเผยช็อตมุ้งมิ้งที่ทางสาวแต้วพูดในคลิปว่าขนมชูโรสที่อร่อยที่สุดในโลกจากนั้นก็อ้าปากทันที และมีฝ่ายชายใช้ส้อมจิ้มขนมใส่ปากให้เรียกว่าหวานกว่าขนมดูท่าจะเป็นคนป้อนนี่แหละค่ะ ขอบคุณข้อมูลภาพจาก Instagram แต้ว ณฐพรนะคะและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ